ข้าวนำกันเด้อทุกคน ตำแตงทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อ ตอนบ่ายทุกคนที่ตำแตงทุกคน ทอดตับทุกคน ซื้อมาแล้วก็มีเนื้อแดดเดียวทุกคน
แซ่บกันทุกคน
เนื้อแดดเดียวเฮ็ดเอง ตำแตงคนแซ่บๆทุกคนกินตำแตงนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆนำกันทุกคน ผมจะไปกันเลยกราบสบายดีสวัสดีพบกับแล้วแต่กาด channel อีกครั้งนำกันเด้อทุกคน ตำแตงคนแซ่บๆตำแตงนำกัน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน
ความความความ
แซ่บนำกันเด้อ แซ่บๆนำกันทุกคน ทอดตับทุกคนกับเนื้อแดดเดียวเฮ็ดเองทุกคนแซ่บๆนำกัน มาเด้อทุกคนแซ่บๆนำกันเด้อทุกคนกินข้าวนำกันเด้อทุกคนแซ่บๆ แตง เอาเนื้อแดดเดียวทุกคนแซ่บๆเฮ็ดเองทุกคนเนื้อแดดเดียว คำใหญ่คนตำแตงแซ่บๆกัน แซ่บๆกันเด้อทุกคน เบิ่งตอนต่อไปกันเลย มาเด้อกินข้าวนำกันเด้อทุกคนตำแตงคนแซ่บๆทุกคน มีตับไก่กับหมูเนื้อแดดเดียวโอนเฮ็ดเอง
<coughs> กำลังจะว่าใส่ใจไก่ว่ะ อ้าวเบี้ยหมู
แซ่บๆกันทุกคน ตำแตงแซ่บๆทุกคน แซ่บๆกันเด้อทุกคน อืม
บ่
หากิน
กินได้ไม่อยาก
ตับไก่ทุกคน ตับไก่กับตำแตง แซ่บๆกันทุกคนคำใหญ่แล้วกัน ข้าวนำกันเด้อทุกคน ถ้าได้เบิ่งก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เป็นกำลังใจในคลิปต่อไปเด้อทุกคน แซ่บๆกัน แซ่บๆกันเด้อทุกคน ตับแตงกับแซ่บ
อืม
เนื้อแดดเดียวทุกคน
ยังทางทางยัง
ยำไหม เจ็บ
แค่จะเป็นอย่างเจ็บ
จับ อืม
ว่าเจ็บมือเป็นโกนนะ ทำไม
แบบ มันแข็งมันยำไปละเจ็บ
ไปถอนมา
มันจะมีครับก่อน
โอ้ย
แซ่บๆกันเด้อทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคนข้าวนำกัน บ่สิ้น ยัง
อืม เพิ่ม
ของเติม แม่นอีหลี ก็ลง แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน แซ่บๆนำกันคำใหญ่นำกันเด้อ ตับไก่ทุกคน ก็ตำแตง ข้าวนำกันเด้อทุกคน บ่ว่าทั้งในและทั้งต่างประเทศบ่ว่าฝั่งไทยและฝั่งลาวก็แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน ตำแตงทุกคนกับเนื้อแดดเดียวทุกคนก็มี ตับไก่ทุกคน แซ่บนำกันเด้อทุกคน
เลือกค่ะ โอ้คือแบบอื้อหือ
แชร์กันนะทุกคน แซ่บๆนำกันเด้อทุกคน
อิ่ม
ขอตัวลงก่อนทุกคนเจอกันคลิปหน้ากับสบายดีสวัสดีทุกคนบ๊ายบายทุกคน
มันข้าวโพดอันนี้